ค่ะเดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมค่ะไปเบิ่งเรื่องของฝนฟ้าอากาศสักนิดนึงค่ะสถานีอากาศมื้อนี้อยู่กับคุณโกวิทสะอาดค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชระสวัสดีคุณวารีและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็ยังมีฝนได้ต่อเนื่องนะครับแต่วันนี้ฝนก็จะน้อยสักหน่อยนะครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงแต่บ้านเราก็ยังมีร่องพาดผ่านอยู่ทางตอนบนของภาคเหนืออยู่นะครับบ้านเราก็จะมีฝนน้อยแต่ในวันพรุ่งนี้นะครับจะมี ลมนะครับฝ่ายตะวันออกนะครับพัดมาปกคลุมที่ทะเลอ่าวไทยแล้วก็บ้านเราทำให้เราจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีฝนได้น้อยอยู่นะครับที่จังหวัดเลยขอนแก่นนะครับอุบลราชธานีไม่มีฝนตกครับแต่ที่สกลนครนะฝนตก 3.9 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศในวันนี้เนื่องจากยังมีร่องมรสุม พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำครับบริเวณทาง ตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งกำลังจะอ่อนลงในวันนี้นะครับยังคงปกคลุมที่ทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยบ้านเราในวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เมฆจะน้อยกว่าเมื่อวานอย่างมากนะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งอยู่นะครับเมฆส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนบนนะครับมีเมฆมากที่สุดในเวลานี้นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนก็จะน้อยกว่าเมื่อวานนะครับพื้นที่สีเหลืองก็จะเกิดน้อยกว่าเมื่อวานนะสีเขียวก็จะมีโอกาสเกิดมากนะครับ วันนี้โอกาสเกิดจะกระจายได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนตกได้ ในบางพื้นที่ส่วนมากฝนตกหนักก็จะอยู่ทางจังหวัดหนองคายกับบึงกาฬนะครับแล้วก็สกลนครนครพนมแถวนั้นนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับช่วงนี้เป็นลม อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 23-26 นะสูงสุด 33-37 องศานะครับลมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เหมือนเดิมนะความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝน 40% ของพื้นที่นะครับเนื่องจากมี ร่องมรสุมและก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยัง มีอยู่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีลมตะวันออกนะครับพัดมาปกคลุมที่ทะเลอ่าวไทยแล้วก็บ้านเรานะครับทำให้เราจะมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับและฝนก็จะลดลงอีกนะถัดจากนี้ครับ จนถึงวันที่ 10ขออภัยวันที่ 20 นะครับจะมี ฝนเยอะขึ้นนะครับเนื่องจากจะมี ร่องมรสุม พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกรอบนะครับยังไงพ่อแม่พี่น้องในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็เตรียมรับกับฝนตกเพิ่มขึ้นประมาณ 3 วันนะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ